สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้พาพี่น้องเมืองรถมือสองครับ ให้มืออันนี้ให้เมืองรอบไกลกันนะครับ สนใจคันใดแบบใดรุ่นใดสักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ใช่พี่น้องมันไกลๆเลยครับบัด เวฟร้อยสิบครับ สนใจสีใดแบบไหนสัก ทักสอบถามเขามาได้เลยครับพี่น้องครับ ได้รับรถเบาๆครับ บางรุ่นฟรีดาวก็มีครับนี่แบบนี้ครับ X-Max สามร้อยมือสองฟรีดาวแล้วครับพี่น้องครับนี่ เก้าบาทเลยครับ ผมเสียพี่น้องมึงด้านหลังแล้วครับ นี่คือด้านหลังแล้วครับ ด้านหลังแต่ละสีแต่ละรุ่นครับ ผมเสียพี่น้องมึงอีกรอบนึงนะครับ สนใจคันใดวงเล็บมาเลยเด้อครับ สักทักสอบถามเขามาได้ครับผม นี่รถมือสองเกรด เอ ครับสภาพนางฟ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆเซียงน้อยพาแซ้บให้ในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ